วันนี้เรามาว่ากันด้วยของระฆังหรือกระดิ่งนะครับ ในตามหลักฮวงจุ้ยโบราณนะครับ ที่เขาบอกว่ามีกินมีใช้ไม่ขัดสนนะครับ เอาเป็นว่าเราลองฟังกันให้จบก่อนนะครับ เพื่อจะได้นำมาปฏิบัตินะครับ เพื่อจะเปลี่ยนแปลงชีวิตของตัวคุณเองให้มันดีขึ้นนะครับ มีโอกาสก็ลองฟังดูให้จบก่อนนะครับ รู้ไว้ก่อนได้เปรียบครับสำหรับใครนะครับ ผมก็ยังยืนยันหลายๆคนนะฮะไว้กดติดตามกดกระดิ่งเอาไว้นะครับ เพื่อให้ไม่พลาดในสิ่งที่ผมกำลังนำเสนอต่อไปนี้นะครับ ในช่วงของเล่าสู่กันฟังนั่นเองนะครับ วันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องของระฆังหรือกระดิ่งนั่นเอง แน่นอนว่าเป็นสิ่งความเชื่อทางฮวงจุ้ยของชาวเอเชียละกันนะครับ โดยเฉพาะประเทศจีนนั่นเองนะครับ กระดิ่งหรือฮวงจุ้ยเนี่ยหรือว่าระฆังเนี่ยผมจะแนะนำในแบบแขวนก่อนนะฮะ แบบตั้งโต๊ะเนี่ยเรายังข้ามไปก่อนนะครับ อันนั้นอาจจะไปดูของกังหันได้ แต่คราวนี้ผมจะแนะนำในแบบแขวนนะครับ ซึ่งหลายๆคนอาจจะเรียกว่ากระดิ่งฮวงจุ้ยระฆังลม กระดิ่งลม หรือที่เรารู้จักกันในนามของโมบายนั่นเองครับ พวกนี้มีฮวงจุ้ยนะครับ หลายคนอาจจะคิดว่าเป็นแค่เสียงเพราะพลิ้งอะไรแค่นั้นนะฮะ แต่จริงๆแล้วไม่ใช่นะครับ เป็นอะไรมากกว่านั้นครับ ทำไมผมถึงพูดแบบนี้ครับ ถ้าเรารู้จักเรื่องของฮวงจุ้ยนะครับ เรื่องของดวงชะตาเข้ามาเกี่ยวข้องเลยนะครับ ลมหรือพลังชี่นะครับ แล้วก็ต่างๆจะพุ่งเข้ามาในบ้านเราได้นั่นเองนะครับ ก็ฮวงจุ้ยลมกับน้ำ แต่คราวนี้เราจะมา เน้นในเรื่องของกระดิ่งก่อนละกันนะครับ การที่เรามีพลังเข้ามานะครับ เขาจะเรียกว่าพลังชีนั่นเองนะลมมันจะพัดเข้ามานะครับ ตามทิศของบ้านในส่วนต่างๆนะครับ แน่นอนว่าจะมีพลังทั้งดีและร้ายเข้ามานะครับ ฉะนั้นเนี่ยเราต้องมาดูเรื่องของทิศทางก่อนนะครับว่าเหมาะกับดวงเราไหมนะครับ แล้วลมที่เข้ามาเนี่ยมันช่วยเสริมเราหรือเปล่า คราวนี้เนี่ยเราอาจจะไม่รู้ใช่ไหมครับ เพราะว่า จะต้องไปเปิดดวงกับหมอดูคนไหนหรือซินแสคนไหน โอเค คราวนี้ไม่เป็นไรครับ เราง่ายๆครับ เราใช้ระฆังหรือกระดิ่งเนี่ยแขวนไว้แทนครับ แขวนตรงไหนใช่ไหมฮะ โอเค เราแบบนี้ครับ ทิศทางของที่ลมเข้าเป็นหลักนะครับ โดยส่วนใหญ่แล้วแน่นอน หลายๆคนนะครับก็จะแขวนไว้ที่หน้าบ้านนะครับ มุมต่างๆนะครับ หรือว่าตรง หน้าต่างนะครับที่มีลมเข้านะครับ ประมาณนี้ฮะลองหามุมดูนะครับ ง่ายๆครับ เอาที่ลมจะเข้ามา คุณรู้จักทิศของบ้านคุณเองดีที่สุดอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นผมจะแนะนำให้แขวนตามทิศนั่นเองครับ แน่นอนว่าเพื่อเป็นมงคลนะครับ ชาวจีนเนี่ยนะครับเขาก็จะแขวนกันนะฮะเพื่ออะไรครับ เราแบบนี้ครับ พอมีพลังอะไรเข้ามานะครับปะทะมันนะฮะแน่นอนครับ1จะเป็นการเตือนเรานะครับ เตือนสตินะครับ เตือนเราว่าได้มีพลังที่เราไม่สามารถรับรู้ได้เข้ามาแล้วนะ มาปะทะเราแล้วนะ ให้เราเตรียมออกไปนะครับ เตรียมรู้ได้ว่าโอเค เราควรจะทำไงมีสตินะครับในวันๆนะครับ2นะครับมีความเชื่อว่าในการเนี่ยพอมีลมเข้ามาหรือว่ามีการปะทะนะครับเสียงของกระดิ่งหรือระฆังเนี่ยนะครับสามารถช่วยขับไล่สิ่งไม่ดีออกไปได้นั่นเองนะครับสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาปุ๊บพอได้เจอเสียงพลังของเสียงเนี่ยก็จะกระเด็นหายไปนั่นเองนะครับต่อมาข้อที่3นะครับก็ยังสามารถเรียกสิ่งดีๆเข้ามาได้นะครับถ้าเราเคยเห็นระฆังนะครับหรือกระดิ่งเวลาเราเคาะกันเสียงจะดังกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งหรืออะไรต่างๆนะฮะ เราสามารถใช้ทำพิธีนะครับหรือว่าเป็นการเรียกโชคลาภทรัพย์สินเงินทองชื่อเสียงเข้ามาสู่เรานั่นเองนะครับหลายคนเป็นกังวลครับถามผมว่าอ้าว เคยได้ยินนะได้ยินเสียงกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งแล้วแบบมีอะไรไม่ดีเข้ามาอันนั้นคุณดูหนังมากไปนะครับว่ามันจะเรียกอะไรไม่ดีเข้ามาคุณอาจจะดูหนังมากไปนะครับหนังจีนนะอันนี้เราตัดทิ้งไปนะครับไม่เกี่ยวเลยครับนะครับอันนี้เราแน่นอนฮะดูทิศทางเรื่องนี้เป็นหลักนะครับ3อย่างนี้เป็นหลักนะครับในการช่วยเตือนสติเรา4ครับอันนี้ส่งเสริมถึงจิตใจเราเองนะฮะการที่เราได้ยินเสียงอะไรแบบนี้นะครับถ้าเป็นคนชอบในเสียงดนตรีอยู่แล้วนะครับได้ยินบ้างได้ยินน้อยก็จะเป็นเสียงที่ทำให้เรามีจิตใจพลังไหลเวียนในร่างกายได้อย่างดีครับ แล้วข้อ5ที่สำคัญครับทำไมคนจีนถึงเอากระดิ่งระฆังหรืออะไรพวกนี้ไว้นะครับเข้าไว้วัดพลังของลมในบ้านครับอันนี้สำคัญมากๆครับผมไว้ข้อสุดท้ายเลยเพราะว่า เวลาเราไปไว้ตรงมุมต่างๆเนี่ยนะครับเขาจะรู้เลยว่าลมเนี่ยมันหมุนเวียนไปทางไหนมากหรือน้อยยังไง คราวนี้เขาจะมาปรับพลังนะครับ ในบ้านนะครับเพื่อให้ลมมันสมดุลกันเพราะแน่นอนครับลมพัดทางนี้มากไปก็อาจจะไม่ดีพัดทางนี้น้อยไปก็อาจจะไม่ดีนะครับฉะนั้นเนี่ยต้องมีการวางกลยุทธ์นะครับแล้วถ้าเราเอาดวงตัวเองเข้าไปเสริมด้วยนะครับแบบนี้ต้องยิ่งปรับเลยครับให้ลมมันพัดไปตามดวงที่ต้องการหรือไม่ต้องการนั่นเองครับ นี่แหละครับความสำคัญของระฆังหรือกระดิ่งนะครับบอกเลยว่าถ้าคุณใช้เป็นนะครับ จะมีกินมีใช้นะครับในความเชื่อนะครับไม่ขัดสนครับอันนี้เป็นแบบแขวนนะครับไว้ก่อนนะฮะแบบตั้งโต๊ะแบบพกติดตัวก็มีนะครับอันนี้หลักวิธีการใช้เดี๋ยวค่อยมาว่ากันนะครับ เป็นยังไงครับผมคิดว่าทุกคนนะฮะอยากจะขอทุกคนสละเวลาฟังเรื่องราวของผมเอาไว้นะครับที่จะนำมาเล่าให้ฟังนะครับเพราะเรื่องราวเหล่านี้นะครับจะทำให้ตัวคุณเองนะครับพัฒนาตัวคุณเองได้นะครับในความรู้แล้วนำไปใช้ได้อย่างดีไปบอกต่อคนอื่นๆได้นะครับก็หวังว่าทุกคนจะกดกระดิ่งกดติดตามกันไว้นะครับไม่อยากให้พลาดเรื่องที่จะบอกไปเหล่านี้นะครับหวังว่าทุกท่านนะครับจะเข้ามาฟังกันนะครับยังไงแล้วก็ ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับกับผมนะครับซินแสน้อยแต้เอียงคังครับสวัสดีครับ